นี่ครับตลาดนางเลิ้ง ตลาดเก่าแก่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมตลาดนางเลิ้งกันดีกว่า นี่ครับ เป็นย่านประวัติศาสตร์และตลาดเก่านะครับ ตลาดนางเลิ้ง เดิมเมื่อก่อนเคยชื่อตลาดอีเลิ้ง มันก็จะมีของขายของกินสวยงามมาก นี่ มาระลึกถึง <laughs> ในอดีต ไม่ได้มานานมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาลองเดินดูว่ามีอะไรบ้าง
ไป ขอให้พ้นโรคโรคาด้วยอายุยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรอยู่กับลูกกับหลานตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่แยกเทวกรรมนะครับ นี่ครับแยกเทวกรรม ด้านหน้าเนี่ย <coughs> แยกเทวกรรมนี้ตรงนี้ถนนกรุงเกษมนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะ เดินไปที่ ตลาดนางเลิ้งนะครับ นี่ครับแยกเทวกรรม <coughs> ตรงนู้นถ้าตรงไปนู้นก็จะเป็น <coughs> เทเวศนะครับ ซ้ายมือออกไปก็จะเป็นลาดดำเนินนะครับหนามหลวงนะครับ อยู่ที่แยกเทวกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายมือนะครับ ไปทางถนนนครสวรรค์ นี่ครับเราก็มาเดิน <coughs> ชมดูครับดู อาคารเก่าๆสวยงาม <coughs> นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป เดินตลาดนางเลิ้งนิดนึง ครับ เดินตลาดนางเลิ้งเดี๋ยวหาอะไรกินหน่อย ไม่ได้มานานเลยย่านนี้ ครับดูฝั่งนู้นครับถนน กำลังโล่งๆครับวันนี้เป็นวัน หยุดรถไม่ค่อยแน่น โหอาคารเก่าๆสวยงามมาก ครับมาเดินเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บความงามเก่าๆเป็นความทรงจำ นี่ครับถนนนครสวรรค์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินในตลาดนางเลิ้งนิดนึงนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็น ร้านอร่อยร้านเดิมครับ จิ๊บกี่ นี่ครับมาถึงแล้วตรงนี้ นี่ เดี๋ยวตรงข้ามนู้น เป็นซอย นี่ครับตลาดนางเลิ้ง ตลาดเก่าแก่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมตลาดนางเลิ้งกันดีกว่า นี่ครับเป็นย่านประวัติศาสตร์และตลาดเก่านะครับ ตลาดนางเลิ้ง เดิมเมื่อก่อนเคยชื่อตลาดอีเลิ้ง มันก็จะมีของขายของกินสวยงามมาก นี่ มาระลึกถึง <laughs> ในอดีต ไม่ได้มานานมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาลองเดินดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกัน ครับตลาดนางเลิ้ง โอ้โหนี่ครับมีร้านกับข้าว โอ้นี่ครับเป็นตลาดเก่าแก่ นะครับ นี่ มีของน่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ ก็เก็บบรรยากาศชมบรรยากาศไป เดี๋ยวลองเดินดูสักนิดก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรกินนะ นี่ครับเรามาเดินเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ดู ตลาดเก่าๆนะครับตลาดนางเลิ้ง โอ้นี่ครับมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย มีของน่ากินของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ
มียำมะเขือยาว
นี่มีขายทุกอย่างเลยเนี่ย
ไม่ได้เบอร์82
เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู ความเก่าแก่นะครับ ดูว่าความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูตรง โรงหนังเก่าหน่อย นี่ครับมาเดินชมบรรยากาศ นี่ ตอนนั้นได้ข่าวว่ามีงาน นี่ครับเป็นโรงหนังเก่าแก่นะครับ นี่โรงหนังเฉลิมธานีครับนี่ ศาลาเฉลิมธานี สวยงามมาก ตอนนั้นเขามีงานเพิ่งจัดงานไปเนาะ นี่ ศาลาเฉลิมธานี โรงหนังเก่าแก่นะครับ เพิ่งจัดงานไป เมื่อตอน 26 เมษายนนี่ เราไม่ได้มานะครับ เป็นโรงหนังที่มีความเก่าแก่โรงหนัง อันนี้เขา ซ่อมแซมใหม่นะ เนี่ยก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้า มีของอร่อยอร่อย นี่ครับดูเก็บภาพเก็บบรรยากาศเก่าๆเลย เราไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวเราเดินชมนิดนึง นี่ครับ อันนี้ก็เดินออกไปถนนนครสวรรค์ ได้เหมือนกันนะซอยนี้ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนิด แต่ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราเดินออกดีกว่า เนี่ยให้ดูบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศ โอ้นี่ ครับ โอ้ดูขนม
ม่วงจ้า sweet potato
ขอ อนุญาตถ่ายนะครับ
ได้จ้า
โอ้ทำขนมน่าทานมากเลย
ครับ
ขายทุกวันเหรอครับ
ขายทุกวันครับขายต่อมันม่วงครับ
โอ้ นี่ครับแม่ค้าก็ขายของกันนะเป็นย่านเก่าแก่ของอร่อยอย่างนั้นเลย
หน้าโรงหนัง
เดี๋ยวเรา <laughs> สวยมากเลยทำใหม่แล้วสวยมากเลยนะ
ครับ
<laughs> เมื่อก่อนปิดรั้วล้อม <laughs> นี่ครับเรามาดูโรงหนังศาลาเฉลิมธานีครับ ครับ เป็นโรงหนังที่เก่าแก่นะครับ งดงามมากเลยนะครับในอดีต <laughs> โรงหนังเฉลิมธานีศาลาเฉลิมธานี ครับ เรา จะบอกว่า ถ้าเราเคยมาดูก็บ่งบอกถึงอายุเลยนะ <laughs> เดี๋ยวลองเดินดูไปนิดไง
เยชาหนึ่งกระป๋องครับ
นี่ครับก็จะมีของขายของกินนะครับ อร่อยอร่อยเยอะแยะเลยเนี่ยบ้านเรือนเก่าๆครับ นะ ในอดีตนะ แล้วก็จะมีร้านอาหารมีร้านอะไรนะของขายเยอะแยะเลยครับ นี่ครับบรรยากาศร้านเก่าๆนี่ก็เป็นร้านเก่าร้านหนึ่งครับนี่ขนมเทียน มีขายของเก่าๆนี้แอดมินจะ ไม่พูดไม่เน้นนะครับ <laughs> ว่าร้านไหนอร่อยยังไง ครับพาชมบรรยากาศเก่าๆนิดนึง นี่ โหปรับปรุงดูดีขึ้นมากเลยครับ สวยงาม ครับโรงหนัง ศาลาเฉลิมธานีเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดนะครับ เดินในตลาดเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน โอ้ นี่ครับนี่ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมากเลย
ไม่สามารถติดต่อเขาได้ เนาะ
ขนาดชายฟังยังหนีไปไหนเลย
ครับ ร้านขนมป้าหงขนมไทยครับนี่ครับ นางเลิ้ง นี่โอ้โหขนมไทยเนี่ยเก่าแก่มากครับ
แต่ก่อนไม่รู้อยู่
อร่อยมีขายทุกอย่างเลย
น่าจะเป็นแขกว่า ชายฟัน
เดี๋ยวเราเดินไปเดินดูในตลาดกันหน่อย เดี๋ยวค่อยหาอะไรกิน เก็บชมบรรยากาศนิดนึง <coughs> ให้ชมบรรยากาศครับตลาดนางเลิ้งนะครับเป็นตลาดเก่าแก่ เดิมในอดีตก็เรียกว่าตลาดอีเลิ้ง นี่ครับก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆนิดนึง นี่จะมีร้านขนมร้านอะไร เยอะแยะนะครับ โอ้ นี่ครับดูขนมร้านขนม น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านนันทาขนมไทยนะครับนี่ครับตลาดนางเลิ้งนะ โอ้นี่ร้านขนมครกขนมครกก็ปิดเนาะวันนี้ นะครับก็มาเดินเก็บชมภาพบรรยากาศเก่าๆนิดนึง นี่อันนี้เดี๋ยวเรา ไม่รู้ตอนนี้เขาซ่อมเสร็จหรือยังเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันดีกว่า ครับ ไปชมภาพชมบรรยากาศ นี่ครับเป็น <coughs> ตอนนั้นเขาบูรณะอยู่นะครับนี่ครับศาลสมเด็จ พ่อกรมหลวงครับ นี่ครับชมบรรยากาศเก่าแก่ครับ นี่ เสด็จพ่อนะครับ กรมหลวงชุมพรครับ เสด็จเตี่ยครับ นะ ไม่รู้ขึ้นไปข้างบนได้เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับไปไหว้เสด็จเตี่ยนิดนึงก่อน แสดงว่าบูรณะเสร็จแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาไหว้เสด็จเตี่ย นี่ครับสวยงามมาก เทพเจ้ากวนอู เดี๋ยวมาไหว้เสด็จเตี่ยครับ ครับสาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุนี่ครับมากราบเสด็จเตี่ยครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ตลาดนางเลิ้งครับสาธุสาธุ สาธุสาธุไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับ นี่ครับเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับ ปึงเถากง ไฉ่ซิงเอี้ยะนะครับ ครับ เทพเจ้าประจำศาลนะครับที่ตลาดนางเลิ้งครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะครับ โอ้อันนี้เป็นเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับสาธุสาธุ เจ้าแม่กวนอิมครับ สาธุสาธุ สวยงามมากๆสาธุสาธุ มีเทพเจ้า ฟ้าดินนะครับ ป้ายเทพเจ้าฟ้าดิน สวยงามมากๆเลยครับ สาธุ นี่ครับอยู่ ที่ตลาดนางเลิ้งนะครับ เราโชคดีมากเลยครับนะครับ ได้มีโอกาสมา ให้ดูบรรยากาศตลาดนางเลิ้งครับด้านล่าง เป็นตลาดเก่าแก่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรา <coughs> ไหว้ศาลเสร็จเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปด้านล่างครับ มาไหว้ เสด็จเตี่ยไหว้เจ้าพ่อกวนอูไหว้เจ้าแม่ เรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านล่าง เดี๋ยวเราไปเดินชม รอบๆนิดเนื้อไปหาอะไรทาน นี่ครับตรงนี้ก็มุมนี้ เราเก็บบรรยากาศก่อน นี่ครับเราเดินรอบๆตลาดมานะ นี่ครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศ เดินออกไปซอย ตรงถนนใหญ่ได้นะ มาเก็บ ภาพสตรีทอาร์ต สวยงาม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตลาดดีกว่าครับ เดินไปในตลาดไปดูอะไร หาอะไรทานกันก่อนดีกว่าไปดูอะไรอร่อยอร่อย นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านกล้วยเชื่อมนะครับ ร้านกล้วยเชื่อมน้องเดีย นี่ดูครับ
เอาหนังเยอะๆติดตูด
มาดูกล้วยเชื่อมครับดูน่าทานมากเลย
กินทำไม
นี่ครับก็จะเป็นร้านเก่าแก่นะครับ เป็นตลาดที่เก่าแก่มาก ที่ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ เราเดินดูวนๆดูก่อน
นะเดินผ่านไม่ทักเลยนะไปไหนจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นร้านขนมร้านข้าวแช่เพชรบุรี ตลาดนางเลิ้งครับนี่ ของก็เป็นร้านเก่าๆนะครับของอร่อยอร่อย นี่ครับ แล้วแต่ว่าใครจะชอบ นะครับมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้เปิดทุกร้านนะบางร้านก็อาจจะมีปิดบ้าง นี่อันนี้ข้าวแกงครับข้าวแกงป้ารัตนา นะครับ โอ้มีแกงขายเยอะแยะเลย นี่ครับโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ ร้านข้าวแกง ตลาดนางเลิ้งครับ ร้านข้าวแกง เดี๋ยวหาอะไรทานดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในหน่อย เดินไปดูด้านในตลาดนิดนึง โอ้นี่ก็เป็นร้านผัดไทยนะ นี่ครับร้านของขายเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะกินอะไรดีเอ่ย จะทานอะไรดีครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านขนม ขนมหวาน แม่กวานะครับ นี่ขนมไทยขนมโบราณ ครับ อันนี้ขนมเบื้องขนมเบื้องไทย มีก๋วยเตี๋ยวขนมจีน มีเจ๊อ้วนกุ้ยช่าย โอ้ดูครับ บะจาง โอ้นี่ร้านหน้าเจ้าเก่าสูตรดั้งเดิม กินอะไรดีเอ่ยเดี๋ยวกินร้านหน้าดีไหมเอ่ย อันนี้ก็มีซาลาเปานี่ครับนี่ครับ ซาลาเปา ร้านน้ำแข็งใส นี่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งก็มีนะครับ ทานอะไรดีเอ่ย ครับเดี๋ยวเรา เลือกร้านกินก่อนไม่รู้กินอะไรเดี๋ยวเดินดูก่อนนิดนึงโอ้นี่เป็นร้านน้ำแข็งนะครับ ร้านของหวาน สมยศน้ำแข็งใส โอ้นี่ก็มีร้านคั่วไก่โบราณ
เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวมันร้อนเรายืนเยอะตัดทีเดียว
โอ้นี่ร้านขนมครกก็มีนะครับ ร้านก๋วยจั๊บ นี่ขนมครกโบราณ ขนมถ้วย ขนมหวาน ไปครับเดี๋ยวเราเดิน ไปดูหาของกินก่อน เดี๋ยวเดินหาร้านของกินก่อนครับ ตกลงกินร้านหน้าดีกว่านะครับนี่ครับร้านหน้าเจ้าเก่าสูตรดั้งเดิม นะครับ โอ้น่าทานมากเลยในร้านหน้า นั่งกินนะ โอ้ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับเราได้ร้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทานนิดนึง โอ้อันนี้ร้านน้ำ เดี๋ยวเอาโอเลี้ยงสักแก้วดีกว่า
ก็แวะมาหน่อยบางทีก็เดี๋ยวนี้มีคนช่วย
นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะ บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราขอกิน ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวขอกินราดหน้าก่อนครับ โอเค ขอกินก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน <coughs> ออกไปด้านนอกเนาะ เดี๋ยวเราเดินไป เดี๋ยวเราจะเดิน ย้อนกลับออกไปทางเก่านะครับ <coughs> กี้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยวจะลองเดิน ย้อนกลับไปทางเก่า ก็ประมาณนี้นะวันนี้ <coughs> มาเดิน ชมบรรยากาศเก่าๆตลาด นางเลิ้งนะครับ ก็จะมีของขายหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะคนอาจจะไม่เยอะ <coughs> นะ เดี๋ยวเราจะเดิน ออกไปทางเก่าก็ประมาณนี้นะครับคลิป ตลาดนางเลิ้ง ครับอุ้ยโทษนะ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีขนมเบื้องขายนะครับขนมเบื้องอร่อยอร่อย นี่อันนี้เป็นเมี่ยงร้านเมี่ยงนะครับ เมี่ยงโบราณ นี่ครับเราก็ออกมาตรงจุดนี้ เนี่ยเป็นร้านข้าวแกงร้านขนมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไป ปิดคลิปด้านนอกกันครับ เรามาเดินเล่นนะครับ เรามากินข้าว นิดนึง มาเก็บบรรยากาศของตลาดนางเลิ้งครับตลาดเก่าแก่ ตลาดนางเลิ้ง นี่ครับเราก็ออกมา ตรงถนนนครสวรรค์ นี่ครับ ตลาดนางเลิ้ง นี่ครับ ถนนซอยนครสวรรค์6ตลาดนางเลิ้งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปตรงนี้กันแล้วกันนะครับ ครับตลาดนางเลิ้ง ครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยครับ เราก็เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ